Greetings, Seeker. Your contract is Igor Sekov.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลายเป็นนักฆ่าหน้าใหม่
Sekov has just arrived at the shipyard. His wife is on the move, probably meeting him there.
พี่พูดอะไร
Got it.
พี่พูดภาษาไทยกับผมฟรีเราเป็นนักฆ่ามือฉมังเพราะฉะนั้นเราต้องเงียบที่สุดเท่าจะเป็นไปได้ เอ้ย แอบแอบแอบพี่แอบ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 เฮ้ย มึงคนเดียวมึงอีกแล้วไอ
Dead.
พี่หมวกเกษตรกรรมวิศวกรหัตถกรรมยานยนต์อะไรสักอย่าง เอาละเราเป็นนักฆ่าหน้าใหม่จาก ดูเป็นที่สิ คือตรงนู้นตรงนี้มันตรงนู้นมันไกลกว่าเพราะนั้นเราจะมาตรงนี้เราสามารถ fast travel มาตรงนี้ได้เลย แต่เราลองเดินไปดูดีกว่า สำรวจแผนที่ด้วย มองว่า เราจะไม่เจออะไรแถวๆนี้นะ มีคนไหมเอ่ย ที่จริงมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่มันอยู่ตรงไหน บ้าง
I have eyes on the control tower.
Eliminating the guards would be prudent.
อะไรวะ tower ในเมืองมีคนไหม ไม่มี โอเค2เป้าหมาย3พี่เบิ้ม เราจะไปแบบเงียบๆเราต้องเงียบที่สุดเราต้องเงียบที่สุดจำไว้เราต้องเงียบที่สุด เอ้ยเอ้ยเอ้ยใคร ไม่รอสายตาหรอกนะจ๊ะ อุ้ยเยอะเยอะ เยอะ ชิบหายแล้ว กะว่าจะจ้วงหลังคนแถวนี้ ไปยังวะ ยัง ถ้าเรายิง พี่คนนี้ คนข้างล่างจะได้ยินไหม เอางี้ เสี่ยงโชคดู กี่เมตรวะ ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว เอ้ย เรียบร้อย ตื่นไหมตื่นไหม
Oh no!
กุยเกือบตาย ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น เวลาเราจะ stealth เค้นข้อมูลเราต้องเสียงดุๆเข้าไว้โอเค1 2 3ข้าวเหนียวหมูอยู่ไหนเอาข้าวเหนียวหนูอยู่ไหน
I'll tell you. What? They're over there.
ไม่บอกใช่ไหม แต่ว่าคนนี้มันไม่มีข้าวเหนียวหมูที่มันขโมยของเราไป เอาเป็นว่าหาคนใหม่ เฮ้ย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 มีคนเห็นมีคนเห็น
Let's do this.
เอ้ย สงสัยอะไรแล้ว
That's all. Oh no!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจวงจวงไอ้จวงจวง โอเค เรายังไม่รอบคอบพอเพราะฉะนั้นเอาใหม่เอาใหม่ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ เฮ้ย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 ฉลับฉลับ เก็บ ไม่ได้อันนี้อยู่ใกล้กันเกินไป เอาไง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 เอา อย่าหนีนะ ไปเลยเฟรมไฟเฟอร์ โอเคแผนยังไม่แตก เนี่ยมันแผนยังไม่แตกผมว่าแผนยังไม่แตกมันแค่วิ่งมาเฉยๆมันแค่วิ่งมาเฉยๆแผนยังไม่แตก ผ่านแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วตอนนี้มันน่าจะรู้แล้ว โอเคตอนนี้มันเห็นแล้วเราไม่สามารถซุ่มได้ ฮึบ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  อุ้ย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  เราต้องได้เราต้องได้ เฮ้ยเสียงวิ่งมาเสียงวิ่งมา ตรงไหนตรงไหน โอ้โห พี่เล่นหัวปีเลยเหรอ ผมมาคนเดียวเองนะพี่ โอ้โห แปลว่ามันนึกแล้วว่าเราอยู่แถวนั้นอยู่ เฮ้ยเป็นไรพี่เป็นไรเหนียวเหนียวพี่เหนียวเหนียวไก่เหนียวไก่อยู่ไหนแล้ว เฮ้ยจะนอนไม่ได้ดิ เอาชิบหายแล้ว เอาไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น เฮ้ยเฮ้ย แอบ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 พี่แอบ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  อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นนะพี่ ไม่มีพี่ผมโอ้โหระเบิดอยู่ตรงหน้าซะด้วย พวกพี่แค่คิดกันเองพวกพี่แค่ยิงเล่นกันเองนะเดี๋ยวพี่ก็ฟื้นใช่ไหมนะ ไม่มีหรอกนะไปเถอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตาเหรอเฮ้ยมันยิงซุ่ม มึงจะฉลาดกันไปแล้ว
HQ, enemy's position located. Ready to engage. Clear.
เอ้ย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 ยิงดิยิงดิ
Sierra 1 base. We can
แย่แล้ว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 
A few moments later.
เราพลาดอีกรอบแล้ว
We have eyes on Tango. Clear.
เฮ้ยเดินติดหิน เฮ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมาทุกคนเสียงมาเสียงมา เราต้องการ stealth เค้นข้อมูล แต่ตอนนี้เรา stealth แตกอีกแล้ว มัน เอียงยิงไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหลังกูหลังกูหลังกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปอยู่แล้ว ถือว่าตรงนู้นมันไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเรามาตรงนี้ใหม่สแกนเราได้หรือยัง เช็คดิ โอเค เมืองใหญ่อันตรายเกินไปเราต้องเก็บคนรอบนอกเราต้องถามข้อมูลว่าเหนียวไก่อยู่ที่ไหน เราก็หินไล่ไป ไม่มีอะไร นู่นๆไกลๆนู่นไปสักคนนึงไปสักคนนึง ไปเออ นั่นแหละไปคนเดียวไปคนเดียวพอ นั่นแหละนั่นแหละพี่นั่นแหละพี่ทำถูกแล้วพี่ทำถูกแล้วนั่นแหละหน้าที่พี่คือต้องเดินออกไปไกลๆ ไปที่พี่จะถึงกลับมา เฮ้ยพี่เห็นได้ไง ความยังไม่แตกความยังไม่แตก ความยังไม่แตก หลับไปก่อนนะพี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเรียกพวกอย่าเรียกพวกไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ ไม่เอาพี่ ไม่เอา
ฮัลโหลจ่ามารับผมกลับบ้านเลยไหม ไม่น่ารู้สึกว่างานนี้มันไม่เหมาะกับผมนะผมยอมเปิดร้านขายข้าวขายไข่ดีกว่านะจ่า งานรับสังหารมันไม่เหมาะกับผมเลยผมไม่ใช่สาย stealth คนธรรมดาเลยจะมาทำงานนี้ได้เหรอพี่
เอาพี่แล้ว เอาซ่อนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เนียน เนียนไหม เนียน โอ้เป็นผมยังมองไม่เห็นเลย มีคนไหมวะ แล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนเนี่ยเรารู้สึกไร้จุดหมายมากเลยนี่เราวนอยู่ที่เดิมเหรอเนี่ย แล้วลองว้าไปในนั้นไหม เคลื่อนย้ายด้วยความเร็วสูงโอเค ตรงที่เราสแกนครั้งแรกนี่ว่ะ200 เมตร ไม่ทันเว้ยเฮ้ย โอ้มีปืนครก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคเราเจอเหยื่อแล้วเรา ไม่ใช่ไม่ได้ จะถามเรื่องเหนียวไก่แล้วหน่อย ระยะแค่นี้ผมเชื่อว่าเราทำได้ จบแล้วไอทิศ เอาไงเอาไงคุยกันต่อเลยคุยกันต่อเลย เออนั่นแหละเออ นั่นแหละนั่นแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกันต่อในนรก เอ้ยเฉียวปากแล้วมึงก็ตายไป เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดไอ้เวรเอ้ย
เฮ้ยไอ้โถ่ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่รูป
ชิบหายแล้วไง แม่งหมดถูกที่ถูกเวลาด้วย เฮ้ยเฮีย
Fischler's dead. Fine work.
เอ้ากูคิวใครใครได้เนี่ยชิบหายแล้ว
I've updated the exfil coordinates on your map.
มีคนคุยกันมีคนคุย กัน อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย เฮ้ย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 พี่ก็มีลูกซองอะ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไอ้ทิศวิ่งวิ่ง ลงน้ำไปลงน้ำไปลงน้ำไปผมเชื่อไม่มีใครเห็นลงน้ำไปดำไปเรื่อยๆดำไปเรื่อยๆ กูดาวตาย กู อีกแล้ว เพราะมึงสองคน ทำให้กูสเตลแตกเพราะฉะนั้น กูรีกระสุนยังวะ เฮ้ยอีกแล้วเหรอวะ ไอ้ ในเมืองนี้เราสเตลแตกแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้ว การยิงสไนเราเป็นศูนย์นี่มันอะไรกันเนี่ย โอเคโอเค ถือว่ายังมีฝีมืออยู่ ข้างๆมันจะไม่มี เสียงตีนมา20 เมตร แคบ โอเคโอเคโอเควิ่งขึ้นได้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 โอ้ไม่บอก เอ๊ะใครวะ ปืนเราถึงไหมวะ ทุกคนเลือดเราเหลือ7ทุกคน เสียงมาอยู่ข้างล่าง มันบอกว่ามี sniper ส่องเราอยู่ไกลๆ เจอละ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  นิ่ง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  เฮ้ย ภารกิจตามล่าเหนียวไก่นี่มันยากจังเลย ผู้ว่าจ้างก็เป็นเด็กซะด้วย ชิบหายละ ยิงนี่ยิงมาดิให้มันรู้ว่าเอ็งอยู่ที่ไหน โอเค ยังมันยังไม่หมดมันบอกว่ามันยังไม่หมด
A few moments later.
กูแค่อยากไปคุยกับพวกมึง เป็นลูปที่เลวระยำสิ้นดี ภารกิจเหนียวไก่ ลาก่อนทุกคน ป้อมปืน นั่นเหรอพ่อค้าที่ขายเหนียวไก่ โอเคเงินกลับไปแล้ว เฮ้ย มึงคนเดียวมึงอีกแล้วไอพี่หมวก เกษตรกรรมวิศวกรหัตถกรรมยานยนต์อะไรสักอย่างชิบหายเอ้ยกูเบื่อพวกมึงมากเลย หน้ากันมาเลยกูเบื่อเล่นเกมกับมึงแล้ว เอาเหนียวไก่มามึงกูจะกลับบ้าน มึงจะขโมยทำไมมึงจะขโมยเหนียวไก่ของพวกกูทำไม มึงซื้อมาก็ได้ห่อละ5 บาทอะไม้5 บาทอะไม่เคยแดกเลยไง เหนียวไก่เหรอพี่ ทะลุมาตรงนี้ได้ไง เฮ้ย อุ้ยระเบิด เกือบตายเพราะตัวเองอีกแล้ว เมืองก็เคลียร์มาดีๆจะฆ่าตัวตายซะงั้น มึงไป มึงนี่แต้มบุญสูงนะเนี่ย ไปคุยกับเพื่อนมึงในยมบาล โผล่มานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ จะยิงเพลินไม่ได้จะยิงเพลินไม่ได้
You are dead.
เฮ้ยระเบิดตัวเองแล้วชิบหายแล้ว ไอ้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Get into it because they would never.
สัตว์เอ้ย